สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายณัฐพัฒน์ ยวงแก้วนะคะ วันนี้แม่จะมาเล่าตำนานนิทานพื้นบ้านนะคะ เกี่ยวกับพระร่วงนางคำนะคะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านในตำบลสารจิต ซึ่งเป็นสถานที่บ้านเกิดของแม่แล้วก็น้องโฟนนะคะ ตำนานพระร่วงนางคำนี้จะเป็นตำนานความรักระหว่างกษัตริย์กับสาวพื้นบ้านนะคะ พระร่วงจะเป็นบุคคลที่หลงรักในการวิ่งว่าวเป็นอย่างมากนะคะ ครั้งหนึ่งพระร่วงได้ผ่านมาพบนางคำซึ่งกำลังดำนาอยู่นะคะ จึงเกิดความหลงรักนางคำขึ้นมาทันที เพราะว่านางคำเนี่ยจะเป็นหญิงสาวสตรี ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามมากนะคะ แต่นางคำเนี่ยจะไม่รักพระร่วงนะคะ ทำยังไงพระร่วงทำทุกวิถีทางทำยังไงก็ตาม คือนางคำนี่จะไม่รักเลย พระร่วงจึงคิดกลอุบายขึ้นมาอย่างหนึ่งนะคะ ว่าคือจะมีการแข่งขันในการดำนานะคะ ถ้าสมมุติว่าพระร่วงเนี่ยดำนาชนะนางคำเนี่ยนางคำจะต้องยอมเป็นเมียของพระร่วง แต่ถ้าสมมุติว่านางคำชนะพระร่วงจะเลิกตอแยเลิกตามจีบนางคำในทันทีนะคะ แต่พระร่วงเนี่ยจะเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดคำไหนเป็นคำนั้น ทันใดนั้นพระร่วงจึงยกมือขึ้นมาพนมแล้วอธิษฐานว่าขอให้ต้นกล้าจงเกิดในท้องนา ในตอนนี้ด้วยเถิด ทันใดนั้นต้นกล้าก็เกิดงอกงามขึ้นในแปลงนาแปลงนั้นทันที นางคำคิดในใจว่าไม่ดีแน่ พระร่วงจะต้องเอาชนะได้ในครั้งนี้ นางจึงตัดสินใจในการที่วิ่งหนี แล้ววิ่งหนีผ่านไปที่วัดสิริเขตคีรีนะคะ แล้วก็แอบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีผู้คนผ่านมาแล้วได้ยินคำร้องขอความช่วยเหลือ แต่มองไปรอบๆบริเวณนั้น ก็ไม่เห็นผู้ใด สถานที่นั้นจึงเกิดเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อว่าบ้านนาร้องนะคะ แล้วนางคำก็คิดในใจว่าถ้ายังซ่อนตัวอยู่แบบนี้ พระร่วงจะต้องติดตามมาพบแน่ๆ จึงตัดสินใจในการวิ่งหนีอีกรอบหนึ่ง จนมากระทั่งมาเจออีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วนางก็คิดในใจว่าหมู่บ้านนี้หรือสถานที่นี้ เป็นที่ไหนกันนะทำไมมองไปรอบๆมีแต่ ตอเต็มไปหมด มันเป็นตอแบบเป็นแสนๆตอเลย สถานที่นั้นจึงเกิดเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อว่าแสนตอ และในระหว่างที่ผ่านหมู่บ้านแสนตอมานะคะ นางก็เกิดสะดุดตอแล้วล้มลงหมู่